สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลโอโตโยต้านะคะ วันนี้โอจะพาทุกท่านมาเบิงนี่นะคะคันนี้เป็นตอนเดียวนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่ง GR นะคะ แต่งครบออกที่ศูนย์นะคะ มีที่เราที่เดียวสามารถเคลมประกันชั้นหนึ่งได้ทั่วประเทศนะคะเดี๋ยวโอสิพามาเบิงนะคะ ความหล่อเหลาเนี่ยได้เปลี่ยนจากเซตเดิมอีหยังเนนะคะ กระจังหน้านะคะทั้งเซตนะคะได้เปลี่ยนเป็น GRsport เรียบร้อยนะคะ นี่ มาพร้อมกับนี่สัญลักษณ์ GR นะคะ เพิ่มความสปอร์ตหรูหรามากยิ่งขึ้นแล้วก็ไฟหน้านะคะจากเดิมนะคะเป็น multi reflector อันนี้ได้เปลี่ยนเป็น LED projector หล่อๆแบบนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนี่ค่ะ หล่อเฉียบชิวแบบนี้เลย ซุ้มล้อนะคะคันนี้ได้เพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะ มาพร้อมกับ ล้อด้านล่างนะคะที่มีขนาด 18 นิ้วนะคะ กับล้อดำเงาหล่อๆแบบนี้ของ Oasis นะคะ มีที่เราที่เดียวนะคะลายนี้นะคะ และด้านล่างนะคะได้เปลี่ยนปีกนกเพิ่มความนุ่มนวลนะคะ ให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ มาพร้อมกับโช้ค profender นะคะ เพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่นะคะไม่ว่าสิตกคือมันแบบพอเขาเปลี่ยนล้อนะคะ ทุกคนนะคะในการขับขี่นะมันก็จะเพิ่มความนุ่มนวลให้เฮานะมันจะบ่แข็งนะคะ เพราะปกติตอนเดียวถ้าไม่แต่งอะไรเลยเนาะมันก็จะแข็งกระด้างนิดนึงเพราะว่ามันเหมาะกับการใช้งานแล้วก็บรรทุกหนักนะคะ แต่สำหรับใครที่แบบอยากแบบเพิ่มแบบเป็นนายหัวครับเขา สวนเท่ๆนะคะต้องจัดที่เฮาทีเดียวเลยค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะนี่กระจกมองข้างนะคะ หูช้างหล่อๆแบบนี้นะคะนี่ บ่ธรรมดานะคะ อันแค่หูช้างกับราคา16,000แล้วทุกคนขาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ สัญลักษณ์เครื่อง 2008 นะคะ เครื่อง 2008เนี่ยให้แรงม้าอยู่ที่ 204 แรงม้าค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาเบิ้งด้านข้างเนี่ยนะคะ บันไดข้างนะคะ บันไดข้างแบบรังผึ้งนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์ GR นะคะหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ และ ด้านหลังนะคะเป็นคอกเสมอเก๋งนะคะ เป็นแบบ Outlander นะคะ เป็นของเสมอเก๋งที่แบบ คือเท่อะทุกคนคืออันนี้เป็นคันที่ครบเซตเลยนะคะ สัญลักษณ์4x4 นะคะขับเคลื่อน4ล้อ เพิ่มการขับขี่ให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้น คือมีความทั้งแรงแล้วก็เร็วนะคะแล้วเรามาดูด้านหลังนะคะ สัญลักษณ์ GR ด้านหลังไหมานำนะคะกันชนท้ายเหล็กนะคะหล่อๆแข็งๆแบบนี้นะคะ เท่สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ และมาพร้อมไฟสปอตไลท์ด้วยนะคะกรณีที่ ลูกค้าถอยหลังนะคะ สามารถแนมเห็นได้นำนะคะ นี่ ไฟส่องป้ายทะเบียนและกล้องมองหลังนะคะคันนี้ได้มีกล้องมองหลังมาให้ด้วย อยากจะบอกว่าคันนี้คือครบเซตอีหลีค่ะทุกคนนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจตอนเดียวแต่งเท่ๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสิแต่ง อัปเกรดแบบว่าต่ำกว่านี้นะคะ หรือว่าสูงกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเขามาได้นะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ 0973575349 นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นเบอร์เดียวกันกับ LINE นะคะใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์หรือว่าสอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ